สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Read Listening ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะครับ จากข้อมูลที่ได้รวบรวมมา คือปรากฏการณ์ Salt Fat Acid Heat ของ Samin Nosrat มีทั้งหนังสือที่ดังมาก และก็ซีรีส์ทาง Netflix ด้วย
ใช่ค่ะ
เราจะมาดูกันว่า ไอแนวคิดเรื่องเกลือ ไขมัน กรด ความร้อนเนี่ย มันมีอะไรทำไมมันถึงเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการทำอาหารของคนไปเยอะมากเลย เราดูมาจากหลายที่เลยนะ บทวิจารณ์ บทสัมภาษณ์ หรือแม้แต่กระทู้ในเน็ตต่าง
เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเออมันเหมือนจะดูเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆนะ แต่ว่ามันสร้างแรงกระเพื่อมได้แบบไม่น่าเชื่อเลย หัวใจสำคัญจริง ๆ คือเหมือนเขาพยายามถอดรหัสว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้อาหารมันอร่อย
ๆ ใช่เลย หลักๆก็คือ สี่ อย่าง เกลือ salt ไขมัน fat กรด acid แล้วก็ความร้อน heat ที่ซามินเขาบอกว่าเป็นเหมือนเสาหลักเลยนะ ของการทำอาหารให้อร่อย
อืม ใช่ค่ะ
แต่ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่าแค่รู้ว่ามี สี่ อย่างนี้ คือวิธีคิดเบื้องหลังนะ ที่เหมือนกับว่า เออไม่ต้องไปยึดติดกับสูตรเป๊ะๆ ก็ได้นี่นะ
ถูกต้องเลยค่ะ เป้าหมายหลักๆ เลยคือการสร้างเหมือนกับสัญชาตญาณในครัวมากกว่า คือเกลือไม่ใช่แค่ให้เค็ม แต่เป็นตัวชูรสชาติ
อ๋อ
ไขมันก็ไม่ใช่แค่มันๆ แต่มันนำรสชาติอื่นๆ แล้วก็สร้าง texture หรือเนื้อสัมผัส ส่วนกรดไม่ใช่แค่เปรี้ยวอย่างเดียว แต่คือตัวสร้างสมดุลตัดเลี่ยน แล้วก็ความร้อนคือตัวที่เปลี่ยนแปลงวัตถุดิบไปเลยทั้งรสทั้งเนื้อสัมผัส คือซามินเขาอยากให้คนเข้าใจว่าทำไมเราถึงทำแต่ละอย่างในครัว
เข้าใจละ แล้วตัวตนของ Samin Nosrat เองก็น่าสนใจนะครับ เธอเป็นเชฟอเมริกันเชื้อสายอิหร่าน แล้วก็มีประสบการณ์จากร้านดังอย่าง Chez Panisse ที่เบิร์กลีย์
ใช่ค่ะ ร้านนี้ดังมาก
ซึ่งร้านนี้เขาจะขึ้นชื่อเรื่องการใช้วัตถุดิบตามฤดูกาลแล้วก็เทคนิคที่ไม่ซับซ้อน ผมว่าตรงนี้คงมีส่วนมาก ๆ เลยที่ทำให้เกิดแนวคิดนี้ขึ้นมา
แน่นอนค่ะ ประสบการณ์ตรงนั้นมันสะท้อนออกมาในหนังสือ Salt Fat Acid Heat ชัดเจนเลย แล้วในหนังสือเล่มนี้ยังได้รางวัล James Beard Award ด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่เอ่อสำคัญมากในวงการอาหาร
ใช่ใช่ จุดเด่นของหนังสือคือ เขาไม่ได้รวมสูตรมาเยอะ ๆ แต่เน้นอธิบายหลักการ แล้วก็มีภาพประกอบสวยมากของเวนดี้แมกนาตันที่แบบช่วยให้เราเห็นภาพชัด เข้าใจง่ายขึ้นไปอีก
แต่ถึงจะเน้นหลักการ เขาก็ไม่ได้ทิ้งคนทำอาหารมือใหม่นะ คือมีสูตรพื้นฐานมาให้ด้วยประมาณ ร้อย สูตร ที่เธอเรียกว่าเป็นเหมือนล้อช่วยพยุงให้เราได้ฝึกก่อน
อ๋อ เหมือน training wheel ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ อย่างพวกไก่อบหมัก buttermilk หรือว่าพาสต้า cacio e pepe อันนี้เหมือนเป็นสูตรฮิตเลย คนลองทำตามกันเยอะมาก มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ให้กล้าลองผิดลองถูก
แล้วพอมาทำเป็นซีรีส์สี่ตอนใน Netflix นะคะ ยิ่งเห็นภาพชัดไปอีก เขาพาไปดูแต่ละองค์ประกอบในที่ต่างๆ ทั่วโลกเลย ไขมันก็ไปอิตาลี เกลือไปญี่ปุ่น กรดไปเม็กซิโก แล้วก็ความร้อนกลับมาที่เบอร์กลีย์
อืมทำให้เห็นภาพเลย
มันทำให้หลักการที่บางทีอาจจะดูเอ่อนามธรรมนิดๆเนี่ยมันจับต้องได้มากขึ้น แล้วตัวซามินเองเวลาเล่าเรื่องเขามีเสน่ห์มากนะ ดูแล้วสนุกเข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะ
ผลกระทบที่เห็นชัดๆ อย่างหนึ่งเลยคือ มีคนเอาไอ้วงล้อรสชาติในหนังสือเขาอะไปทำเป็นเว็บไซต์เลยนะ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อให้คนเอาไปใช้ปรับปรุงรสได้ง่ายขึ้น อันนี้มันก็แสดงว่า เออ แนวคิดเขามัน work นะ มันเอาไปใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวย
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนช่วยปลดล็อกให้คนทำอาหารที่บ้านหลายคนเลยนะ จากที่เมื่อก่อนอาจจะกลัวกลัวกล้าๆเวลาจะปรุงอะไรนอกสูตร ก็กล้าที่จะแบบชิมไปปรับไปตามความรู้สึกมากขึ้น
ๆ เข้าใจแล้วว่ารสชาติมันขาดอะไรต้องเติมอะไร
ใช่ค่ะค่ะ
แต่ก็นะ มันก็ต้องมีอีกมุมมองหนึ่ง โดยเฉพาะจากคนที่อาจจะทำอาหารมานานแล้ว หรือเป็นเชฟมืออาชีพ บางคนเขาก็มองว่าหลักการ สี่ อย่างนี้เอ่อมันอาจจะดูพื้นฐานไปหน่อย
อืม ก็มีส่วนค่ะ
หรือว่าจริง ๆ แล้ว การทำอาหารมันมีอะไรมากกว่านั้นอีก เช่น เรื่องความหวาน อูมามิ หรือเรื่องของเนื้อสัมผัส ที่หนังสืออาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเท่ากับ สี่ อย่างแรก
ใช่ค่ะ มีการคุยกันเยอะเหมือนกันในกลุ่มคนที่ชอบอ่านตำราอาหารว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะเหมาะที่สุดกับคนที่เพิ่งเริ่ม แล้วอยากจะคิดแบบเชฟ คือเข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนี้
อ่าฮะ
แต่สำหรับคนที่มีประสบการณ์แล้ว อาจจะรู้สึกว่า เออ มันก็เป็นสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วตามสัญชาตญาณ หรือบางสูตรอาจจะดูแบบ เออ ขั้นตอนเยอะไปนิดนึงเมื่อเทียบกับผลลัพธ์
พอเข้าใจได้
แต่ว่าโดยรวมๆแล้วนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นงานเขียนเกี่ยวกับอาหารที่ดีมากๆ หรือว่าเป็นเครื่องมือสอนทำอาหารที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะค่ะ
ถ้าให้เลือกสักอย่างหนึ่งที่คนมักจะมองข้าม หรืออาจจะเข้าใจผิดมากที่สุดใน สี่ อย่างนี้ ผมว่าน่าจะเป็นกรดหรือเปล่า ซามิดูให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเลย
จริงอย่างยิ่งเลยค่ะ กรดเนี่ยเป็นตัวสร้างสมดุลที่แบบสำคัญมากๆ ลองนึกภาพซีซ่าสลัด แบบไม่มีรสเปรี้ยวจากเลมอนหรือน้ำส้มสายชูเลยสิคะ
โอ้โห คงเลี่ยนน่าดู
ใช่ไหมคะ หรืออาหารมื้อหนักๆ อย่างวันขอบคุณพระเจ้าที่แบบมีแต่ของมันๆ เค็มๆ ถ้ามีกรดมาช่วยตัดรสอย่างซอสแครนเบอรี่รสชาติโดยรวมมันจะสว่างขึ้นมาเลย
อ่า เข้าใจคำว่าสว่างเลย
แล้วไอ้ปรากฏการณ์น้ำลายสอ เวลาเรานึกถึงของเปรี้ยวๆ จริง ๆ มันก็คือกลไกของร่างกายนะคะ ที่ผลิตน้ำลายมาปกป้องฟันจากกรด แต่ผลพลอยได้คือมันทำให้อาหารอร่อยขึ้น รู้สึกสดชื่นขึ้นด้วย
น่าสนใจมากครับกลไกนี้ งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า salt fat acid heat เนี่ย มันไม่ใช่แค่มาบอกว่ามี สี่ อย่างนี้นะ แต่อาจจะเป็นการเปลี่ยนมุมมองเรา ให้เข้าใจว่าไอ้ส่วนประกอบพื้นฐานพวกนี้ มันทำงานร่วมกันยังไง เพื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยที่สมดุล
ถูกต้องเลยค่ะ ทั้งหนังสือทั้งซีรีส์เนี่ยพยายามจะส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็สร้างทักษะการทำอาหารที่มาจากข้างใน มาจากความเข้าใจ มาจากสัญชาตญาณมากกว่าการทำตามคำสั่งเป๊ะๆในสูตร
ซึ่งก็ได้รับการยอมรับเยอะในเรื่องความเข้าถึงง่าย เหมาะกับคนเริ่มต้น และก็เสน่ห์ของซามินเองด้วย
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะมีเสียงจากคนที่มีประสบการณ์ว่า เนื้อหามันอาจจะพื้นฐานไปบ้าง แต่กรอบแนวคิดนี้ โดยเฉพาะการที่เขาเน้นย้ำความสำคัญของกฎในการสร้างสมดุลรสชาตินี่ ก็ถือว่ามีประโยชน์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อเป้าหมายคือพาเราไปให้ไกลกว่าแค่การทำตามสูตรเป๊ะๆ แล้วนอกจากเกลือ ไขมัน กรด ความร้อนเนี่ย มันจะมีหลักการพื้นฐาน หรือเทคนิคอะไรอีกบ้างที่คนทำอาหารอาจจะลองไปสำรวจเพิ่ม เพื่อให้สัญชาตญาณในครัวเรามันคมขึ้นไปอีก
อืม น่าสนใจค่ะ
บางทีอาจจะเป็นเรื่องการสร้างเนื้อสัมผัสที่มันหลากหลาย หรือว่าการทำความเข้าใจเรื่องความหวานหรืออูมามิ ที่มันอาจจะซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะไรแบบนี้ ชอบเล่มนี้ไหมครับ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้กำลังใจและกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้า